หลังสงกรานต์เนี่ยร้านซ่อมมือถือที่นครพนมโอ้โหแน่นขนาดเลยนะครับ ลูกค้านำเครื่องที่จมน้ำแล้วก็เสียหายเนี่ยมารับบริการซ่อมอย่างต่อเนื่อง ช่างบอกว่าโอ้โหรับงานวันละกว่า สิบ เครื่องครับแทบไม่มีเวลาพัก ที่จังหวัดนครพนมนะครับบรรยากาศหลังสงกรานต์ปีนี้เนี่ยคึกคักเป็นพิเศษ โดยเฉพาะอย่างยิ่งครับ ร้านซ่อมโทรศัพท์มือถือในเขตตัวเมืองครับโอ้โหนี่ลูกค้านำโทรศัพท์ที่จมน้ำบางเครื่องก็ถูกน้ำเข้านะครับมาให้ช่างเนี่ยซ่อมจำนวนมากทีเดียวนะครับต่อวันก็โอ้โหวันหนึ่งเป็นสิบเครื่อง ร้านสมาร์ทโฟนเซอร์วิสครับอยู่หน้าเซเว่นใกล้บขสก็เป็นหนึ่งในร้านที่มีคิวซ่อมแน่นเหมือนกัน คุณจตุรงค์ทุนหอม ชื่อเล่นว่าช่างปลั๊กครับเป็นช่างที่มีฝีมือดีนะครับเผยบอกว่าสงกรานต์ปีนี้เนี่ยงานเข้าหนักเลยรับซ่อมวันละไม่ต่ำกว่าสิบเครื่องครับมือนี่แทบไม่ได้หยุดพักครับถึงแม้ว่าจะอ่อนล้าแต่ก็ยังมุ่งมั่นนะครับเพื่อที่จะกอบกู้สมาร์ทโฟนของลูกค้าให้กลับมาใช้งานได้แหมพูดแบบเป็นฮีโร่เลยครับค่าซ่อมมือถือก็เริ่มต้นที่หลักร้อยนะครับอย่างเช่นเครื่องที่เปลี่ยนหน้าจออย่างเดียวก็ไม่กี่ร้อยบาทจนกระทั่งถึงหลักพันบาทสำหรับเคสที่น้ำเข้าแผงวงจรข้างในอันนี้เป็นหลักพันนะครับซึ่งก็ต้องใช้เวลาแล้วก็ต้อง ชำนาญนะครับในการซ่อมแซมช่างปลั๊กเนี่ยฝากเตือนว่าอย่านำโทรศัพท์ที่เปียกไปแช่ข้าวสารนะครับเพราะว่าอาจจะทำให้เครื่องเนี่ยยิ่งเสียหายหนักกว่าเดิมควรจะรีบส่งร้านซ่อมที่มีความน่าเชื่อถือแล้วก็มีช่างที่ต้องเชี่ยวชาญตรวจเช็คอย่างถูกวิธีด้วย ช่างปลั๊กยังย้ำนะครับว่ามือถือพังอย่าเพิ่งหมดหวังครับเขาบอกนี้ฮะเพราะร้านซ่อมที่ดีพร้อมเป็นฮีโร่ช่วยชีวิตสมาร์ทโฟนได้ <laughs> ขอแค่เราต้องเลือกร้านนะครับที่มีการรับประกันแล้วก็ใช้ช่างที่มืออาชีพนะฮะมีความชำนาญหน่อยนะครับสุดท้ายช่างปลั๊กทิ้งท้ายด้วยความห่วงใยว่าป้องกันไว้ดีกว่าแก้ไขครับโดยเฉพาะช่วงเทศกาลที่เสี่ยงน้ำเข้ามือถือเนี่ยควรจะใช้เคสกันน้ำไว้ก่อนก่อนที่จะไปเสียเงินกับการซ่อมภายหลัง